ร้านข้าวแต่ละร้านที่เธอหามานี่นะ โอ้โหโคตรลึกเลย
ตามเขามาเธอเพราะจะให้หาเองก็หาไม่ได้นะมาลึกขนาดเนี้ยบุกป่ามาก
นี่ร้านที่เรามานะฮะเขาจะชื่อร้านครัวพวกกันนะฮะเขาจะเป็นตามสั่งอาหารทะเลพื้นบ้านอาหารป่าอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่เห็นพี่เขาถ่ายลงกันนะคือน่ากินมากเธอมาแบบจานล้นๆเลยนี่เขาจะอยู่ในซอยห้วยยายมุกเนาะแถวขอบอ่างมาประชัน
ใช่นี่เป็นร้านบ้านๆแบบนี้เลยนะฮะเขาทำกันเองในครอบครัวด้วยเนาะ
ก็คือขายอยู่ในบ้านเลย
แต่ละวันเขาได้วัตถุดิบอะไรมาเขาก็จะมาขึ้นกระดานไว้แบบนี้นะฮะนี่ให้ดูเขาจะมีเป็นปลาช่อนทะเลไข่ปลาอินทรีกั้งหมึกกุ้งกบหมูเนื้ออะไรนี่ประมาณนี้ก็สั่งเอา
เธอเดี๋ยววันนี้แบบกินเบาๆเนาะสัก 3-4 อย่างพอ
ไหนเธอสั่งอะไรบ้างมาดู
นี่สั่งเผื่อแล้ว
ประมาณนี้เนาะเอาเป็นราดข้าวหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เอาไข่ดาวพิเศษด้วย
ต้องบอกก่อนว่าใครที่จะตามมาคือร้านเขาว่าทำกันเองในบ้านนะมีโต๊ะประมาณ 3-4 โต๊ะมาแล้วต้องใจเย็นๆนะ
มาแล้วจ้ะแม่จ๋าโอ้อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมใช่ไหมจ๊ะ อันนี้อะไรนะผัดกะเพรานะผัดกะเพราทะเลรวม
ผัดกะเพราทะเลรวมใช่เขาก็จะใส่มาเป็นกั้งแล้วก็กุ้งนี่เดี๋ยวตักให้ดูเลยเธอ
โอ้โห ไข่ปลาอินทรีหมึกมาเป็นตัวๆเลยแม่
ใช
ให้ดูมือ
่ รู้สึกว่าจานเล็กไปแล้วนะ
พี่เขาใช้จานผิดไซส์เหรอ
นี่ใส่เขาจะใส่กั้งมาให้2ตัวแบบนี้
มองไม่เห็นข้าวเลย กั้งตัวใหญ่ๆมีกุ้งด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็มีกุ้งนี่กุ้งก็อีก2ตัว
แล้วก็จะมีเป็นหมึก1ตัว
นี
แล้วก็จะเป็นไข่ปลาอินทรีเนาะอันนี้ของผมฮะจะเป็นกุ้งทอดกระเทียมดูเขาใส่กระเทียมเจียวมาแบบกรอบๆแบบนี้พ่อจ๋าแม่จ๋านี่ราดมาบนข้าวสวยหอมๆร้อนๆเนาะเธอเนาะ
่ ใช่แล้วเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้เลย
นี่มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆนะเนาะประมาณนี้มาอย่างหนึ่งแล้วอันนี้จะเป็นหมึกผัดน้ำดำนะจ๊ะโอ้โหเธอดูไซส์หมึก <laughs> โอ้
ก็คือดูไซส์หมึก
ตัวโคตรใหญ่เขาใส่มาทั้งหมด4ตัวนะฮะอันนี้เป็นชื่อเมนูว่าหมึกผัดน้ำดำนะแต่เราสั่งแบบราดข้าวมาเลย
ให้เขาราดมาเลย
อันนี้ที่เด็ดอันนี้ที่เด็ดบอกเลยจะเป็นต้มยำปลาช่อนทุกคนปลาช่อนทะเลนะใส่ไข่ใส่อะไรมาด้วยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวให้ดูนี่โอ้โหคือมาเต็มถ้วยแบบนี้จ้า
จะเป็นต้มยำแบบว่าน้ำใสนะ
ขอไข่ปลาอินทรีก่อนเลยนี่ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โหดูฮะ ในกะเพรา เขาจะผัดมาแบบแห้งๆนะทุกคน กลิ่นคือฉุนมาก
เธอ
<laughs> ผัดแบบบ้านๆอ่ะเนี่ยเนาะ
ดูสีเหมือนไม่เข้มนะแต่เผ็ดร้อนมาก
เขาใช้เป็นพริกขี้หนูไงมันจะเผ็ดเผ็ดหอม
ใช่ ให้ดูความยาวของตัวหมึกเดี๋ยวเขาจะโชว์มายากลให้ดู
ๆไป
ไป
<laughs> หมึกหายไปแล้วครับทุกคน
ทีหลังเราไม่ต้องสั่งเป็นราดข้าวเธอสั่งเป็นกับข้าวมากินเลยดูเด็ก
สั่งเป็นกับข้าวแล้วก็เหมือนแถมข้าวอ่ะเหมือนสั่งเป็นกับข้าวแล้วแถมข้าวมาให้อะเนาะ
เน้นๆ ใช่คือเขาให้มาเยอะมาก
และทุกจานที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะฮะผมขอบอกราคาก่อนจานละ70 บาททุกคน70 บาทคืออันเนี้ย70อันเนี้ย70บวกไข่ดาวเป็น 80อันนี้ก็70
ใช่
บาทนะทุกคนคือราคานี้จริงๆใช่ไหมฮะพ่อค้า เนาะ70 บาท ทุกคนคือราคานี้คือตกใจมากนะพัทยา
มีอันนี้มีต้มยำที่เป็นกับข้าวก็คือ80 บาทเธอเนี่ย 80 บาทดูนะ
80 บาท เขาทำขายอย่างนี้อยู่แล้วเด้อ เป็นไงเธอต้มยำ
อืม
นี่
เออคือต้มยำแบบแซ่บมากเผ็ดร้อนแบบเหมือนแบบ feel ชาวเลชาวเลเลยนู่น
เนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาช่อนปลาช่อนทะเล
ใช่ เพิ่งเคยกินครั้งแรกไปค่ะ
เอาไป โอ้แล้วเนื้อมันหนานะน่ะ
อืมเธอ
ดูดิ
เนื้อหนาแต่เนื้อนุ่มมาก
หนังมันจะกรุบๆนะพี่เขาบอกเนาะ
ใช่
หนังมันจะกรุบๆเด้งๆนะทุกคนอยากให้ลองเขาจะมีไข่มาด้วยนะ
ใช่ อืม
จริงๆต้มยำเราสั่งผสมก็ได้นะใส่ไข่ปลาอินทรีใส่อะไรมาอันนี้ที่เราสั่งมาจะเป็นไข่ปลาอินทรีนะทุกคน
ใช
ผสม่มา
มา
ผสมได้บอกได้
อือหือ
เด้งๆ
เธอกินต้มยำทะเลมันต้องแบบนี้แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบนี้โอ้โห
ก็ดูพริกดิ
ดูจินปลาก่อนค่ะ
<laughs> ให้ดูความวาวของหมึกผัดน้ำดำดิทุกคนโอ้โหตัวใหญ่ๆมา4ตัวนะเธอเนาะ
ใช่เขาขอยืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเธอราดไปเลยคือปกติหมึกผัดน้ำดำมันจะออกแบบเค็มๆหวานๆแต่คนแบบชอบกินแซ่บๆก็คือใส่น้ำจิ้มไปได้
จะราดน้ำจิ้มเหรอ ใช่ คือเขาใส่มาท่วมข้าวเธอ70 บาท
ใช่เอาจริงนะเป็นเมนูที่ใครมาชลบุรีต้องกินนะหมึกผัดน้ำดำเนี่ย
เออใช่ ใช่ใช่ใช่นี่ฮะต้อ่งลองสักครั้งหนึ่งนะ
นี ไป
ใครยังไม่เคยกินนะ กินทั้งตัวอีกแล้ว
อืมเธอแต่เขาทำมาแบบไม่เหนียวเลยมันเคี้ยวได้อืม
ใช่ไหม นี่ฮะตัวใหญ่แต่ไม่เหนียวนะเขาทำมานิ่มๆกำลังดีเนาะ
เขารู้แล้วเขาบั้งมาด้วยบั้งมาที
ใช่ แล้วเขาจะมีหัวมีอะไรมาให้ด้วยนะนี่นี่นี่มีหัวหมึก
ๆมีหนวดหมึกอืม
หนวดหมึกหัวหมึกมาทั้งตัวพูดง่ายๆเนาะ
เธอพอราดน้ำจิ้มแล้วอร่อยมากมันแบบเค็มเปรี้ยวหวานเลยอะเอาจริงซอสน้ำดำนี่กินกับข้าวเปล่าก็อร่อยนะเธอ
เออ มันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วรสชาติที่เขาปรุงมา
อืมเธอหมึกน้ำดำดี
และส่วนตัวผมนะชอบกุ้งกระเทียมเขามากเขาโรยกระเทียมมาแบบสะใจนี่ขอเพิ่มความแซ่บด้วยพริกน้ำปลาสาดเข้าไปเลย
โอ้โหเธอ
<laughs> นี่แบบนี้พริกนะเยอะๆท่วมๆนะ
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
สาด <laughs> กุ้งเขาใส่มา4ตัวนะนี่มีตัว1 2 3 4
ใช่70 บาทประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ ให้ดูแบบเร็วๆกุ้งเขาก็ไม่ได้ไซส์เล็กๆนะทุกคนมาไซส์แบบกลางๆกิน
ก็คือ ตัวแบบเต็มช้อนอะเนาะ
เอาจริงนะแค่กินกระเทียมอ่ะกับข้าวเปล่าก็อร่อยแล้วมาดูนี่
โอ้โห
กระเทียมเจียวพองๆแบบนี้เนาะ
อันเนี้ยคือสวรรค์ของคนชอบกระเทียมเจียวเลย
กับข้าวเปล่า ไปฮะ หอม
หอมไหม
ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนนะ กุ้งฮะไปจวด
เป็นไงเหมือนเขาทอดมาแบบกำลังดีอะเนาะ
ใช่ โรยน้ำปลาพริกเข้าไปนั่นคือจบแล้วจริงๆเนื้อ
นี่นี่นี่ ของชอบนางเลย
กินกับพริกแบบนี้
ทีเด็ดเลยเนาะ โอ้โหกินหัวเข้าไปด้วย
เอาจริงแต่ละอย่างคือเขาขายกำไรได้ไงวะดูดิ
ใช่เธอคือไข่ปลาก็ให้เยอะใช
ไข่ปลาเธอกินไปแล้วนะ เนื้
่
อปลาเนี่ยขอลองซดน้ำดูหน่อยโอ้ยพริกไม่เอา <laughs> กลัว
<laughs> เป็นไงเผ็ดร้อน
แบบที่แบบต้องการเลยเนี่ย ชาวเลแบบนี้นี่ไข่ปลาอินทรีนะจ๊ะ
ดู ความไข่ปลาเน้นๆนะจ๊ะ
ไข่ปลาอินทรีจากแม่จ๋าไป
เปรี้ยวเผ็ดอ่ะเนาะ
เฮ้ย นี่หวานอร่อย
ใช่อร่อยจริง
ตามเข้ามา แซ่บอ่ะใครอยากตามมานะฮะหน้าร้านเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเขาจะอยู่ในซอยห้วยยายมุกนะครับแถวขอบอ่างมาบประชันที่พัทยานะฮะเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้
<laughs> ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นเลยนะทุกคนแต่ย้ำอีกทีว่าใครจะมาต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าเขาทำกันเองร้านน่ะจะมีประมาณ 3-4 โต๊ะ5 โต๊ะประมาณนี้แหละเนาะใครมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์แต่จะบอกว่าของทะเลสดจริงคือมาแบบตัวใหญ่
ใช่ ใช่มีอาหารป่าด้วยจริงๆเขามีไก่กะลานะแต่วันนี้กะลาหมด
ๆใช่วันนี้คือตั้งใจมากินไก่กะลามากแต่แบบเขาไม่มีไงลืมโทรถามก่อนไง
<laughs> เนี่ยอันนี้เราลองเช็คบิลให้ดูนะจ๊ะ อันนี้รวมน้ำแล้วยังจ๊ะพี่จ๋ารวมแล้วทั้งหมดโต๊ะนี้นะฮะ335 บาทนี่ราคาแต่ละอย่างให้ดูโคตรถูก
ราคาเป็นมิตรมากเอาแค่แบบค่าข้าวอ่ะ4 จานเนี่ยประมาณ300อ่ะ
ใช่นี่ฮะแต่ละอย่างนี่มีน้ำ2แก้วนะที่เราสั่งไปก็ราคาทั้งหมดประมาณนี้ไปเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้เธอกินข้าวก็ต่อก่อน <laughs> อันนี้คือให้พี่ก็เช็คบิลมาให้ดูไง
ขอกินต่อแล้วไม่ไหวหิว